เติมเต็มทุกสไตล์ด้วยดีไซน์และสีสันใหม่ให้กับบ้าน ด้วยพัดลมตั้งพื้นรุ่นใหม่ขนาด 18 นิ้ว สีเทา classy ดีไซน์ใหม่ ตะแกรงหน้าเรียบ ส่งลมได้ไกลกว่าเดิมถึง 30% พร้อมระบบ Child Lock เพื่อความปลอดภัยระหว่างใช้งาน และ Night Mode ที่ลดเสียงและแสงรบกวน ปลอดภัยระดับพรีเมียม ด้วยมอเตอร์ระบบปิด พัดลมติดผนังดีไซน์ใหม่ ตะแกรงหน้าเรียบ ขนาด 16 และ 18 นิ้ว สนุกกับโทนสีใหม่ Creamy Color ในรุ่นตั้งโต๊ะและตั้งพื้นกึ่งตั้งโต๊ะ และ 2 สีใหม่ สีขาวและสีน้ำตาลครีมมี่สำหรับพัดลมตั้งพื้นขนาด 16 นิ้ว ดีไซน์ที่สะท้อนเอกลักษณ์แห่งบ้าน เติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้ทุกพื้นที่กับพัดลมระบายอากาศหน้ากากสองสีใหม่ สีน้ำตาลและสีดำที่ลงตัวกับทุกสไตล์ของการตกแต่ง